เชนธนาและภรรยาเคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกออกหมายเรียกรอบสอง คดีฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้าน กรณีข่าวเชนธนาและภรรยาถูกตำรวจออกหมายเรียกรอบสอง หลังบริษัทรับผลิตอาหารเสริมแจ้งความคดีฉ้อโกงเงิน เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท แต่ไม่เข้ามารับแจ้งข้อกล่าวหา โดยหลังได้มีการทำหนังสือขอเลื่อนนัดหมายมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดเพจดังเผยว่าได้จับตา สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เชนธนาและภรรยาจะนำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวน ตามหมายเรียกฐานฉ้อโกง เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และล่าสุดทางด้านเพจวิกเรียนได้มีการเผยข้อมูลเพิ่มเติมทราบมาว่า วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกา ที่กองบังคับการปราบปรามวงเล็บ ข้างแดนเนรมิตเก่า ทางด้านเชนกับภรรยาได้มีการเชิญสื่อมวลชนร่วมรับฟังความจริงจากปาก เชนธนากับเมีย และทนายความส่วนตัวนำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกพร้อมชี้แจงความจริง ทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองสำหรับคดีดังกล่าวได้เกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าหกห้า โดยบริษัทรับผลิตอาหารเสริมรายหนึ่ง ส่งตัวแทนเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับเชนธนา หรือว่านายธนาไตรฉัตร ผู้โชคอนันต์กับภรรยา ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมชื่อดังในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง ซึ่งทางด้านเชนธนาและภรรยาได้ทำหนังสือขอเลื่อนถึง สาม ครั้ง ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้เข้ามาพบเป็นครั้งที่สอง โดยกำหนดหมายนัดเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด และหากครบกำหนดหมายเรียกครั้งที่สองแล้ว เชนธนาและภรรยายังไม่เข้ามาพบพนักงานสอบสวน เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ทางเจ้าหน้าที่อาจมีการพิจารณาบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนต่อไปสำหรับเชนธนาได้มีการเปิดบริษัท อมาโดกรุ๊ปจำกัด ตัวเองนั่งแท่นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โดยบริษัทประกอบธุรกิจขายอาหารเสริมสกินแคร์ ขายปลีกทางอินเทอร์เน็ตในแบรนด์ อมาโด มีทุนจดทะเบียนบริษัท สี่สิบสาม ล้านบาท จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามดูกันได้เลยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ